สวัสดีครับ นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของการนำเรดาร์ไปใช้ ในการศึกษาการยกตัวของมวลอากาศ อันนี้ผมข้ามในเรื่องของ radiant velocity หรือการใช้ Doppler ในการวัด กระแสลม นะครับของระบบฝนข้ามมานะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ ให้ไปอ่านนะครับหนังสือเรดาร์ตรวจอากาศทางอุตุนิยมวิทยานะครับในบทที่ห้านะครับซึ่งจะเขียนเป็นพื้นฐานในเรื่องของ Doppler นะครับไว้อันนี้ผมจะพูดในเรื่องของ การใช้งานเลย เนื่องจากว่าอยากจะให้ วิดีโอเนี้ยมัน สั้นลงนะครับ แล้วจะให้ยกตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ให้นิสิตเนี่ย ได้เข้าใจและผู้สนใจได้เข้าใจในเรื่องของการใช้งาน นะครับ ซึ่งมีการนำไปใช้ในเรื่องของ การศึกษามวลอากาศนะครับ convection นะ อันนี้คือเอาตัวอย่างของอเมริกามานะครับ ก็คือว่า มันเกิด thunderstorm พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ซึ่งมี supercell นะครับที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะแล้วก็มีคำว่า mesoscale convective system หรือระบบฝนนะครับ ซึ่งเป็นระบบฝน มาตรส่วนกลางนะครับ ในระดับ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ ความกินพื้นที่ระดับนั้น อันนี้คือ อยู่ในอเมริกานะครับและทีนี้ เขาก็นำค่าการสะท้อนเนี่ยนะครับไปศึกษานะครับในเรื่องของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ โดยใช้มุมยกที่ต่ำนะครับ เพื่อที่จะดูฝนที่ตกลงมานะครับมุมยกแรกๆเนี่ยนะ บอกว่าถ้ามีค่าสะท้อนที่สูงบริเวณใจกลาง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของ ค่าการสะท้อนอย่างฉับพลันนะครับ ก็แสดงว่าเป็นพายุที่รุนแรง นะ เปรียบเทียบภาพซ้ายกับขวาเนี่ยภาพซ้ายเนี่ยเราก็พบว่ากลุ่มฝนเนี่ยไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเรามีค่าสี อย่างนี้ใช่ไหมครับ ในการแสดงแผนที่เรดาร์เนี่ยนะบริเวณเนี้ยก็จะเป็น เหมือนกลุ่มฝนที่มีความรุนแรง ไม่มากนักนะครับ เมื่อเทียบกับทาง ขวามือนะครับ ขวามือเราจะพบว่า ตรงเนี้ย มันมีสีแดงแล้วก็ฉับพลันเลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับจากฝนหนักกลายเป็นฝนอ่อน หรือว่าฝนปานกลางเลยนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยจะพบว่าบริเวณที่ฝนเคลื่อนที่เข้ามากลุ่มฝนตรงเนี้ยจะเป็นกลุ่มฝนที่รุนแรงเมื่อเทียบกับภาพซ้าย ทีนี้ โอกาสที่เกิดลูกเห็บค่าการสะท้อนนะครับถ้าเกิน ห้าสิบ หกสิบ เดซิเบล หรือบางทีก็บอกว่า ห้าสิบห้า เดซิเบล C นะครับ แต่ถ้าเป็นโฮเซ่ professor โฮเซ่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบสาม ดี บี ซี นะครับ แล้วแต่ paper นะครับที่เขาศึกษาแล้วก็พื้นที่นะครับ แต่ถ้า พูดง่ายๆว่าถ้าค่า ดี บี ซี เนี่ยที่มันสูงมากๆเนี่ยก็โอกาสเกิดลูกเห็บที่รุนแรงมากกว่า นะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ข้อมูลในเรื่องของ temperature profile นะครับ ซึ่งการวัด การวัดอุณหภูมิโครงสร้างของอุณหภูมินะครับบรรยากาศเนี่ยที่ใช้ข้อมูล radiosonde เนี่ยนะอันเนี้ยก็จะสามารถที่จะดูในเรื่องของอุณหภูมินะครับที่ลดต่ำลงได้นะครับ แล้วตัวอีกอย่างหนึ่งของค่า reflectivity ค่าการสะท้อนที่สามารถบ่งชี้ลูกเห็บได้นะครับนั่นก็คือ Three body scatter spike หรือ ที บี เอส เอส เนี่ยก็บอกว่าเป็นตัวบ่งชี้ว่ามีลูกเห็บในใจกลางเมฆนะครับก็คือบริเวณนี้ เนี่ยถ้าเป็นลักษณะข้อมูลอย่างเงี้ย นะครับค่าการสะท้อนมีรูปร่างอย่างนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า ก็โอกาสเกิดลูกเห็บเนื่องจากเนื่องจากว่านะฮะมีการหักเหนะครับของค่าการสะท้อน อ่า นี่ก็คือตัวอย่างนะครับตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ลูกเห็บถ้าดูจาก ดี บี ซี อย่างเดียวนะครับค่าการสะท้อนอย่างเดียว โครงสร้างพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็สามารถนำข้อมูลเรดาร์มาดูได้นะครับดูเรื่องของ Supercell หรือว่า Mesoscale Convective System หรือว่า เอ็ม ซี เอส เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพายุฝนฟ้าคะนองทั่วไปวงจรการเกิดจะสั้นนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเกิดจาก มีความร้อนนะครับ ที่พื้นดินได้รับมากนะมีหย่อมความกดอากาศต่ำมีการยกตัวของอากาศ นะครับเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่สูงภูเขานะครับปกติไม่รุนแรงอาจมีลูกเห็บในบริเวณที่อากาศเย็น นะอันนี้ ข้ามไปก่อนอ่ะแต่ถ้าเป็น supercell thunderstorm เนี่ยขนาดใหญ่เลยเป็นเมฆเมฆฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่รุนแรงเกิดกระแสลม ไหลขึ้นนะครับที่หมุนขึ้นไปในกลางพายุนะครับอันนี้เราเห็นขนาดใหญ่เลยแล้วก็เป็นภาพที่ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆนะฮะ เป็น wall cloud แต่อันนี้มันมีทอร์นาโดลงมาด้วยนะ supercell เนี่ย anvil นะเมฆชั้นบนแล้วก็ รูปทั่งนะครับแล้วก็ overshooting top เนี่ยอันนี้คือเมฆที่มันขึ้นไปสูงมากนะครับ อ่า cumulonimbus คือเมฆตัวนี้แล้วก็ rain หรือว่าลูก hail อะไรก็อาจเกิดได้นะครับมีไอ้ supercell เนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรอันนี้คือใหญ่มาก นะใหญ่มากๆเลยเป็นเซลล์เดียว นะครับในเซลล์นี้ก็มี ผู้ศึกษานะครับนัก อุตุนิยมวิทยานะครับที่เป็นเรดาร์เนี่ยก็เข้าใจ ลักษณะการไหลเวียนหมุนเวียนของ กระแสลมนะครับใน supercell นะพยายามเข้าใจนะครับ มีมี ก็จะทำให้เกิด gust front นะลมกระโชกเนี่ยด้านหน้าของ supercell ได้นะครับในขณะที่มันเคลื่อนที่ไป storm motion คือเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา นะครับ ไอตัวนี้ก็ทำให้เกิดทอร์นาโดได้ในชนิดของ mesoscale เมฆลักษณะของ meso mesocyclone mesocyclone นะครับ ลมด้านหน้าก็จะไหลลงอย่างนี้นะครับก็จะมีด้านหลังคือลมเข้ามาจากด้านหลังของตัว ระบบฝนนะครับ แล้วด้านบนก็จะมีลม พัดเข้ามานะครับทำให้เกิดเมฆชนิด Anvil Cloud เราก็สามารถที่จะพบ Mammatus Cloud ได้ในส่วนของ Mesocyclone อันนี้ก็เป็นบริเวณ Cold Front หรือ Dry Line เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปนำเรดาร์ไปศึกษาตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึง Mesoscale Convective System ที่พูดกันบ่อยๆ ผมพูดนะครับ มันก็บอกว่าลักษณะของระบบฝนอย่างเนี้ยก็ประมาณ ร้อย สองร้อย เมตร อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับถ้าเทียบกับประเทศ ของเรานะนะครับ อันนี้คือระบบที่พบได้บ่อยในอเมริกา ซึ่งเขาเป็นทวีปเลยนะครับ อเมริกาเหนือเนี่ย นะครับ เกิดในละติจูดกลางและเขตร้อนเราก็พบนะครับ ก็ในประเทศไทยเนี่ยเราก็พบ ว่ามันมีนะ แต่เราอาจจะมีขนาดเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วมันเป็นยังไง มันมีพัฒนาการของมันนะครับ มีพัฒนาการของมันจากการเริ่มต้นอย่างนี้ แล้วก็ มีการเคลื่อนที่ขณะที่เคลื่อนที่ไปก็สามารถที่จะ ยืดขยายตัวได้นะครับ มีลมกระแสลมไหล ไหลเข้ามาด้านด้านหลังนะครับ แล้วกลายเป็นก่อตัวเป็นเซลล์ย่อยๆอย่างนี้นะครับ มันมีทั้งแบบว่าถ้าถ้าสมมติอย่างตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ mesoscale แบบหนึ่ง ลองจินตนาการนะครับว่าถ้าเราตั้งบ้านเราอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราโดน ไอตัว mesoscale ระบบตัวเนี้ย วิ่งผ่านนะครับเป็นแนวยาวเนี้ยเราก็จะโดนฝนอยู่ตลอดเวลา เป็นเวลานานนะครับแล้วเป็นฝนหนักด้วยนะ ซึ่งตรงเนี้ยเคยเห็นนะครับในเมืองไทยเนี่ยมีมีนะครับมี ในช่วงที่มรสุมเข้านะครับ ที่มรสุมเข้า นะหรือว่าช่วงที่มีพายุนะครับ พายุ หมุนเขตร้อนเนี่ยที่พัดเข้ามานะครับแล้วก็มีการสลายตัว ตรงนี้ก็มีซึ่งจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในบริเวณที่เป็นภูเขานะครับเนื่องจากว่าถ้าฝนเนี่ยกลุ่มฝนเนี่ยขึ้นเคลื่อนเข้าปะทะภูเขาเนี่ยก็จะเกิดเขาเรียก amplify ก็คือ มีการ ทวีกำลังขึ้นนะครับแล้วก็ก่อตัวเป็นฝนที่ มีให้ค่าฝนที่หนักนะในบริเวณที่ ในบริเวณที่เสี่ยงพื้นที่เสี่ยงหรือเปราะบางต่อดินถล่มเนี่ยอันตรายมาก นะครับหรือว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรืออาจจะเกิดน้ำท่วมขังในตัวเมืองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โครงสร้างของ เอ็ม ซี เอส เนี่ยอันนี้ก็มีคนพยายาม เข้าใจนะครับว่าระบบลมของมันก็คือมีการเคลื่อนที่ไปทางนี้จากซ้ายไปขวา แล้วก็มีกระแสลมนะครับ ที่ไหลเข้ามาในบริเวณตอนกลางของระบบแล้วก็ไหลออกไป ด้านหลังทางด้านบนนะครับ แล้วก็จะสร้าง new cell ไว้ นะก็คือมีเซลล์ใหม่อยู่ด้านหน้านะครับแต่มีคอของมันอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือมีเซลล์ Old cell ก็คือเซลล์เซลล์เซลล์เดิม นะครับเซลล์ของฝนแล้วก็มีเซลล์ที่กำลังก่อตัวนะเขาเรียกว่า mature cell ตรงนี้อยู่ด้วย บริเวณนี้จะเป็นบริเวณใจกลางของ เอ็ม ซี เอส ซึ่งมีฝนหนักนะครับ และอาจจะพบ เขาเรียกว่า radar bright band นะครับในส่วนที่อยู่ด้านหลัง ของ convective อันนี้เรียกว่า convective คือเมฆก่อตัวในแนวตั้ง ส่วนตัวนี้จะเป็น stratiform นะครับในลักษณะของ stratiform rain คือฝน ฝนถ้าเป็นเรดาร์เนี่ยจะเป็นสีเขียวๆครับ แต่ถ้าตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณที่ เรดาร์แสดงเป็นสีแดง คือฝนหนัก นะครับ เรดาร์ bright band จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ เอ็ม ซี เอส ซึ่งผมเอามาจาก paper นะ จริงของอาจารย์ ในเล่มของอาจารย์โฮเซ่ก็มีนะครับ อย่างนี้เราดูนะครับ มันจำแนกเป็นหลายประเภทมากนะครับ จะเป็น mesoscale convective complex complex หรือ เอ็ม ซี ซี ก็ได้ อันนี้เป็นขนาดใหญ่เลย นะครับ เมื่อเทียบกับอันนี้เทียบกับภาพถ่าย ดาวเทียมนะอินฟราเรด หรือว่าจะเป็น squall line ก็ได้ อันนี้บีลักษณะของ squall line squall line คืออะไรเนี่ย เมื่อมองมันเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือภาพที่เขาวาดทางฝั่งขวาเนี่ยคือภาพเรดาร์จริง เราจะเห็นว่า มันจะเป็นเซลล์ที่มีฝนหนัก เป็นเซลล์ต่อเนื่องกันใช่ไหมครับ ลักษณะของ squall line และด้านหลังเนี่ยก็จะมีฝนปานกลางและฝนอ่อนเนี่ยที่อยู่ด้านหลังตามมานะครับ ลักษณะนี้เราจะพบบ่อยมากเลยที่ของประเทศไทยนะครับจากเรดาร์โดยเฉพาะเรดาร์พิษณุโลกเนี่ยผมก็พบบ่อยนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นลักษณะของ squall line นะครับแนว squall line เป็นกลุ่มเป็นระบบฝน Mesoscale Convective System นะครับ มีงานวิจัยนะครับที่เขาใช้จำแนกฝนพวกนี้นะครับจำแนก pattern รูปแบบนะในวิจัย paper นะครับ สามารถหาได้ใน American Meteorological Society Journal นะครับ พิมพ์ไป เอ เอ็ม เอส Journal นะครับ อันนี้จะโหลดได้ฟรี ดาวน์โหลดได้ฟรีเลย Bow Echo นะครับ เป็นลักษณะของกลุ่มฝน mesoscale ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายคันธนูโค้งนะครับ เคลื่อนที่ อันนี้ถ้าเขาวาดอย่างนี้แสดงว่าเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา นะก็คือจากตะวันตกไปตะวันออกตรงนี้ มีลักษณะตรงนี้อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะทำให้เกิดลมกระโชก นะครับ ลมกระโชกแรง นะครับ หรือ gust front ทำให้เกิด gust front นะ gust front แนวปะทะอากาศนะครับ ซึ่งแนวปะทะนั้นก็คือ ลมกระโชกที่รุนแรงสร้างลมกระโชกก็ว่ามีกระแสอากาศที่ไหลลงหรือ downdraft เนี่ยกระแทกพื้น นะครับทำให้เกิดลมที่แรงเนี่ยลักษณะในทางในทางเรดาร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นโค้งๆอย่างนี้ก็จะเป็นระบบของมัน ทีนี้ D ภาพ D เนี่ย อันนี้เป็น mesoscale อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า training line adjoining stratiform นั่นก็คือเป็นลักษณะเป็น squall คล้าย squall line อันหนึ่งก็คือจะมี stratiform ที่อยู่ด้านหลังก็คือเมฆแผ่นที่อยู่ด้านหลังนะเมฆแผ่นที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีกลุ่มฝนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับวิ่งมาก็จะคล้ายๆกับ squall line ตัวนี้นะครับคล้ายๆกัน แต่ก็จะมีความรุนแรงของตัวของตัว convective เนี่ยที่รุนแรงนะ และอีกอันหนึ่งคือ black เดี๋ยวนะไอ้ training line เนี่ยนะครับ มันเคลื่อนที่ยังไง มันต่างกับ squall line นะครับ ต่างกันตรงลักษณะการเคลื่อนที่ ถ้าเป็น squall line เนี่ยโอเค เราจะเจอด้านหน้ามันก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น training line เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มันจะเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา หมายความว่าเราอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงลูกศรเมาส์นี่นะครับ เราอาจจะเจอ stratiform cloud เมฆแบบแผ่นตรงนี้ ก็คือฝนปานกลางถึงอ่อน แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้ เราก็จะเจอไอ้ชุดเนี่ยแหละครับ ชุด convective เนี่ยเต็มๆ ที่มันอยู่ adjoining ก็คืออยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับ อยู่ด้านข้างนะ ก็คือไปอย่างนี้เรื่อยๆ ส่วนไอ้ตัวนี้ อันนี้อีกแบบหนึ่งก็คือ move จากซ้ายไปขวา เรียก back building ก็คือไอ้ตัว pattern แบบนี้เป็น mesoscale convective อย่างหนึ่งที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นฝนอ่อน ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเมฆ convective ก็คือเจออ่อนมาก่อนแล้วก็เจอแข็ง เจอเจอเจอฝนที่ที่มีความเข้มที่สูงนะครับ อันนี้คือรูปแบบของ mesoscale convective ในแบบต่างๆนะครับ นี่เขาบอกว่า เอ็ม ซี เอส ทำให้เกิดลมแรงข้างหน้าเนี่ยลมแรงขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้คือที่บ้านเราเนี่ยพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งส่วนเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ผมยังไม่ได้วิจัยนะ แต่จากการอ่านงานเนี่ยคือมันก็จะมีฝนที่ตกอยู่ไกล แล้วก็มีลมกระโชก ที่แทกพื้นเนื่องมาจากว่า downdraft กระแสลมอากาศไหลลงนะกระแทกพื้นแล้วก็สามารถที่จะผลักลมผลักอากาศเข้าไปได้ไกลมากนะเป็นร้อยกิโลเมตรนะครับฝนตกฝนตกที่ไกลแต่ลมมันมาถึงนะครับเกิด gust front gust wind ขึ้นมานะครับก็เกิดเป็นพายุฤดูร้อนที่ปั่นป่วนนะครับก่อนที่ลมพายุเนี่ยจะตามมา ก่อนที่ระบบฝนพวกนี้ระบบ mesoscale convective จะตามมานะทำให้เกิดเนี่ยนะครับถ้าถ้าอยู่ในพื้นที่เรียกว่าพื้นที่เปราะบางก็ได้ อยู่ในชุมชนหรือในเมืองในหมู่บ้านที่เปราะบาง ก็อาจจะทำให้ บ้านเรือนเนี่ยที่ไม่แข็งแรงเนี่ยพังได้นะครับ อย่างกับ เกิดที่ เชียง เชียงคานนะเชียงคานนะครับ ข่าวเชียงคานมีทั้งลูกเห็บแล้วก็มีทั้ง ฝนนะครับที่จังหวัดเชียงเชียงรายเอ๊ะเชียงเชียงของนะครับพูดผิดเชียงของ นะครับที่เชียงราย นะครับ มีเชียงแสนเนี่ยมีลูกเห็บนะเชียง เชียงของก็มีลูกเห็บนะครับที่เชียงรายเนี่ยนะครับ เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะแล้วก็ เกิด พายุฤดูร้อนอย่างเงี้ยนะครับทำให้บ้านเรือนเนี่ยทางทางเหนือหรือทางอีสาน นะครับ ทางอีสานทางสกลนครนครพนมเนี่ยอันเนี้ยนะครับเป็นแหล่งเลยทางด้าน พายุฤดูร้อนนะครับ ซึ่งช่วงรอยต่อฤดูเนี่ยอันตรายมากนะครับ ในแถบนี้ สร้างความเสียหายต่อชีวิต และทรัพย์สินของผู้คนได้เลยนะครับแต่ถ้าเราติดตั้งเรดาร์ตรงนี้เราสามารถทำระบบเตือนภัยได้นะครับ แต่ก็ต้องมีคนที่เข้าใจเรื่อง process การ process แล้วก็เรื่องของ cloud dynamic นะครับ ซึ่ง ก็ต้องมีงานวิจัยกันให้มันลึกกว่านี้นะครับแล้วก็เผยแพร่ ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าเออเมื่อเคลื่อนที่มาเราสามารถตรวจวัดลมได้ ลมได้นะครับสีสีเขียวเนี่ยลมวิ่งเข้ามาสีแดงเนี่ยวงลมวิ่งออกไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแผนที่ Mosaic เอ็ม ซี เอส นะครับซึ่งเห็นโบเห็นมันคล้ายๆกับคันธนูโค้งๆเข้ามานะครับต่อเรียงยาวกันเนี่ย นะสามารถถ้าเราทำแผนที่โมเสสที่มีคุณภาพนะครับเราสามารถที่จะเตือนภัยได้ นะ เตือนภัยได้นะครับแล้วก็ไม่ได้โมเสสเฉพาะค่า reflectivity เราโมเสส radial velocity ได้อีกก็คือ ลมที่ได้จาก หลักการ Doppler นะครับ แล้วก็ตัวแปรพารามิเตอร์แบบ polarization แบบอื่นนะ ทีนี้มันก็มีพัฒนาการของ supercell นะครับไปเป็น bow echo นะอันนี้เอาตัวอย่างมานะครับ จากงานวิจัย อืมก็มีมีพัฒนาการของมันเป็นตามลำดับขั้นนะครับแล้ว ด้านหน้าของมันเนี่ยอันนี้แสดงถึงเรื่องแนวปะทะอากาศนะครับซึ่งเป็นแนวปะทะอากาศที่สร้างมาจาก supercell นะครับเราจะคุ้นเคยกับแนวปะทะอากาศอย่างเช่นเราดูเรื่อง mid latitude cyclone อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นแนวปะทะอากาศที่ที่อยู่ในแผนที่อากาศ ที่เราดูกันนะแต่ประเทศไทยก็จะไม่คุ้นเคยเพราะเราไม่มีแนวปะทะอากาศใน พวก extra tropical cyclone หรือว่า mid latitude cyclone พวกนั้น นะแต่ พวกแนวปะทะอากาศที่เกิดจาก supercell หรือ meso scale convective system เนี่ยอันเนี้ยก็สร้างแนวปะทะอากาศได้เช่นกันนะครับพวก gust front ด้านหน้านะ โอเคนะครับ อันนี้เราก็มาถึงนะครับในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ผมเอาข้อมูลมาในช่วงช่วงที่ผมกำลังพูดบรรยาย คลิปพวกนี้แหละ คลิปเรดาร์นี่แหละนะครับ ก็ มันเป็นช่วงที่รอยต่อของฤดูนะครับ ฤดูก็คือ จริงๆก็เลิกฤดูร้อนเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศมาแล้ว การเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นผู้ที่จะต้องประกาศนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ดูแลเรื่องพวกนี้โดยตรง เพราะอะไร เพราะอย่างเช่นการเปลี่ยนจากฤดูร้อนไปเป็นฤดูฝนเนี่ยจะเป็นการบอกให้กับเกษตรกรว่าให้เตรียมพื้นที่ที่จะทำการเพาะปลูกได้ในพื้นที่การเกษตรที่ใช้น้ำฝนนะครับ ทีนี้อย่างเช่นฤดูจากฤดูหนาวหรือไปสู่ฤดูร้อนเนี่ยก็เช่นกันก็จะมีรอยต่อนะครับ ก็จะดูในเรื่องของทิศทางลมที่เปลี่ยน นะครับ ดูในเรื่องของอุณหภูมิอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีเกณฑ์ criteria ของเขานะซึ่งมีงานวิจัยรองรับอยู่ ทีนี้แผนที่อากาศช่วงนี้นะครับ ในวันอันนี้ในวันที่ สิบห้าเนาะอันนี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นวันที่ สิบหก มีนาปี สองพันยี่สิบสอง ทีนี้แผนที่อากาศเนี่ยระดับผิวพื้นนะครับ อันนี้ของกรมอุตุก็ไปเอามา ผมก็ไปเอามาก็คือประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพม่า ลาว เวียดนามนะครับ มาเลแล้วก็นี่เป็น มหาสมุทรอินเดียฝั่งทะเลอันดามันนะครับ อันนี้อินเดีย อันนี้ที่ราบสูง ทิเบตนะครับก็ใหญ่หน่อย แล้วก็จีนตะวันออกนะครับ เกาหลี นะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือเราดู ดูสภาพเราจะมีตัว L เต็มเลยนะ ก็คือความกดอากาศต่ำเนี่ยอยู่เต็มเลยในในพื้นแผ่นดิน ในขณะที่ทิเบตเนี่ยมีตัว H อยู่นะครับ แต่อากาศพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป แต่ในช่วงเนี้ยช่วงที่ผมกำลังพูดเนี่ยมีตัว L อยู่บริเวณประเทศไทยอยู่ ตรงนี้มันทำให้เกิดการพัดเข้าของลมนะครับ ของลม ที่พัดเข้ามานะ อ่า นะพอเราไปดูพวกดาวเทียมฮิมาวาริ ไอ อาร์ เนี่ยเราก็จะพบว่าอันนี้เป็นสอดคล้องกับที่ช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับกับที่ผมดาวน์โหลด แม้ว่าข้อมูลอากาศแผนที่อากาศผิวพื้นเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ ช้ากว่าข้อมูลของฮิมาวารินะครับฮิมาวาริเนี่ยมันตรวจจริงนะตรวจตรวจแบบเขาเรียก instantaneous observation ก็คือ มันสามารถตรวจได้ทุกๆสิบนาทีนะครับแต่เราก็สามารถเอาเป็น guideline ได้ว่า เรนประเทศไทยเนี่ย นะครับมันมีตัว L อยู่เต็ม ไทยแล้วก็บริเวณตอนเหนือทางจีนตอนใต้นะครับทาง พม่าทำอะไรเนี่ย เนี่ย มันมี กระแสลมนะครับมีฝนมีอะไรเนี่ยที่พัดไปอย่างเงี้ย พัดไปทางตะวันออก อ่าตามกระแสลมเราก็สามารถที่จะ เข้าใจได้นะครับว่าโอ้อันนี้อันนี้เป็นช่วง ช่วงเที่ยงนะช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับผมของวันที่สิบห้าเนี่ยผม ผมเอามานะครับ ก็ตรงเนี้ย เราจะพบว่าโอ้อันนี้มันมีเกิดเมฆชั้นสูงในระยะเวลาเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยราวๆชั่วโมงเนี่ย เมฆชั้นสูงเนี่ยโตโตได้ไวมากเลยในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่ามันร้อนมากร้อนจัดนะครับแล้วจนเกิดการยกตัวของอากาศเนี่ยอ่าตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่มันเป็นภูเขานะครับเนี่ยทางตอนตอนเหนือของลาวเนี่ยหลวงพระบางพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ทางทางเหนือของภาค ทางเหนือของประเทศไทยนะครับภาคเหนือแล้วก็ทางอีสาน อีสานตอนเหนือเนี่ยนะเห็นไหมฮะ ทาง เลยนะครับ หนองคายอุดรนครพนมสกลนครแถวๆนี้นะครับ <coughs> อันเนี้ยก็จะเป็นโซนที่ เกิดพายุฤดูร้อนนะครับแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บ ช่วงฤดูร้อนได้นะครับ เราฟังระวัง ทีนี้ก็มีเรดาร์นะครับเรดาร์แล้วก็ดูอันนี้ของของเชียงรายนะเราก็จะพบว่า ในช่วงเวลาที่ ที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียง ราวๆนั้นนะครับใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็จะพบว่ามันก็จะมีกลุ่ม เมฆ convective นะครับกลุ่มเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้งเนี่ยนะครับเป็นหย่อมๆนะเป็นหย่อมๆ ในของ อันนี้เรดาร์ลำพูนนะครับก็เห็นเหมือนกันนะครับในทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มฝนนะครับ ฝน นะ เมฆเดี่ยวๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะกระจายทั่วนะครับ เนี่ยอันนี้เรดาร์พิษณุโลกอันนี้ก็เพิ่งดีมานะฮะเพิ่งเพิ่งใช้งานได้เนี่ยนะฮะเสียไปปีกว่า เนี่ยจากงานวิจัยของผมเรดาร์พิษณุโลกเนี่ยเป็นเรดาร์ที่สำคัญมากในการทำ composite นะครับ ถ้ากรมอุตุ มีเรดาร์ถ้าเรดาร์พิษณุโลกหายไปเนี่ยมันมีปัญหากับข้อมูล composite อย่างมากเลย เพราะไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวตรึง ตรึงค่าอื่นๆเข้าด้วยกันเลยนะครับ ฉะนั้น ก็ ก็ให้เห็นความสำคัญนะครับกับเรดาร์พิษณุโลกนะไม่ใช่ว่าเพราะนเรศวรมอนเรศวรอยู่แต่ว่าเป็นเรดาร์ที่อยู่ใจกลางประเทศเลยแล้วก็คลุมพื้นที่ในพื้นที่ราบนะครับมีงานวิจัยของผมในการวิเคราะห์นะฮะไอ้พวก base reflectivity เนี่ยของเรดาร์พิษณุโลกเนี่ย มี beam block ที่น้อยมากนะครับนะแล้วมันสามารถลงไปจนถึงภาคกลางตอนล่างได้เลยนะครับ สามารถที่จะเอามาต่อได้ ฉะนั้นเป็นเรดาร์ที่สำคัญเนื่องจากชัยภูมิตรงนี้ดีนะในการสำรวจ เรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศเตือนภัยให้กับประชาชนนะครับ ผมคิดว่าเรดาร์พิษณุโลกถ้ามีปัญหาควรจะต้องแก้ไขเป็นลำดับแรกๆเลย นะครับ อันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็พบว่ามันจะมีเซลล์ฝนที่กระจัดกระจายเกิดอยู่นะครับเซลล์ฝนที่ ที่เป็นเซลล์ฝนย่อยๆ แต่ว่ามีความแรงอยู่เห็นเซลล์ฝนที่ที่มันมีสีแดงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่สกลนครก็สามารถพิสูจได้ก็จะสังเกตว่ามันจะเคลื่อนที่จากทางซ้ายไปขวานะ นะแต่บางบางทีมันก็จะเกิดอยู่กับที่นะครับ เกือบเกือบ เกือบไม่เคลื่อนที่ก็มี ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นเรดาร์ของอมก๋อยนะครับ อมก๋อยในเวลาที่ใกล้เคียงกันแหละที่ผมเอามาเนี่ยก็จะพบว่ามีเซลล์ฝนกระจัดกระจายอย่างนี้ก็มีความน่ากลัวอยู่นะครับ ของของความรุนแรงของพายุฤดูร้อนนะครับ ซึ่งจะซึ่งถ้ามันเคลื่อนที่ไปทิศทางไหนเนี่ยมันก็จะมีฝน มีลมนะครับที่กระโชกแรงนะ อันนี้ของตา ของตาคลีนะนะเนื่องจากเรดาร์พิษณุโลกมันเสียเป็นเป็นปีเลยนะครับ มากกว่าปีนะที่ผมผมดูนะเพราะว่าฤดูฝนที่แล้วเนี่ยไม่แทบไม่มีเลยนะต้องไปใช้เรดาร์ของกรมฝนหลวงและการบินการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นเรดาร์ที่มีคุณภาพ สูงในการตรวจในเรื่องของ เมฆนะครับที่เพื่อประกอบการทำฝนเทียมนะครับ ก็ ก็ใช้เรดาร์ตรงนี้ทดแทนแต่ว่าการทำ composite เนี่ยนะ ผม ที่ผมดูเนี่ยนะครับในกรมอุตุเนี่ยก็จะใช้เรดาร์ composite เนี่ยในของกรมนะครับฉะนั้นพอเรดาร์ถ้าในพิษณุโลกมันหายไปเนี่ยหรือว่ามันเสียเนี่ยมันก็จะกระเทือนนะครับต่อข้อมูล composite nationwide นะที่กรมอุตุจัดทำนะ แผนที่อากาศผิวพื้นบริเวณ แอ่งสกลนครนะครับอันนี้เราลองดูนะครับอันนี้เป็นอีก ช่วงเวลาหนึ่งนะ สิบแปด ยู ที ซี นะครับเราราวเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ ก็คือเริ่มวันใหม่ของวันที่ สิบหกเนาะแอ่งสกลนครก็มีตัว L นะครับตัวแถวๆนี้นะมีตัว L อยู่ ภาพดาวเทียมฮิมาริก็คือมันเคลื่อนที่ไปนะครับอันนี้ผมก็ copy มามันก็ประมาณตอนช่วงเช้าเช้าเนาะ ก็จะมีการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวานะครับบริเวณแถวๆนี้ก็คือผ่านลาวทางเหนือของไทยเนี่ย เนี่ยก็ถ้าดูเรดาร์สกลนครในช่วงเวลาเดียวกันกับภาพฮิมาวาริเนี่ยเราก็จะพบว่า มันมีกลุ่มฝนเคลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับ เนี่ย ฝนขนาดใหญ่นะครับเนื่องจากมันมีตัว L อยู่นะเคลื่อนที่ไป โอเคครับอันนี้ผมก็ จะขอ จบการบรรยายนะครับในเรดาร์ตรวจอากาศเบื้องต้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ ขอให้ สนใจทางด้านศาสตร์นี้นะครับเรดาร์ตรวจอากาศทางอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ลองเข้าไปนะครับใน ศูนย์หนังสือจุฬานะครับ เราสามารถที่จะซื้อได้ทั้งรูปเล่มจริง หรือว่า จะอีบุ๊กอีบุ๊กจะถูกกว่านี้นะครับ เกือบร้อยบาทนะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อในเรื่องของ lab นะครับ lab lab ในการใช้ ไอ ดี บี นะครับ จะสอนวิธีการเปิดข้อมูลนะครับ การใช้ข้อมูล แล้วก็ข้อมูลต่างๆ เรียกว่าอะไรเนี่ยเราจะอยู่ใน PowerPoint ตัวนี้นะครับ PowerPoint ตัวนี้ นะซึ่ง PowerPoint แล้วก็ข้อมูลเนี่ยจะเอาไว้ให้ใต้ description นะครับ จะเอาไว้ใน Google Drive นะโอเคครับ